สวัสดีครับเกษตรกรผู้เจริญครับบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนเติบแล้ว เพราะว่า บ่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้ ก็เดี๋ยวสีมารีวิวเถียงนาที่เฮ็ดเสร็จไปนะครับ อันนี้คือเถียงนานะครับเถียงนาของเฮา นี่จากเสา12ต้น ที่อยู่บ้านเก่าเลยเหลือออกมาครับก็เบิ่งเศษใหม่มันหลายเติบเลยล่ะ นี่ครับ อันนี้คือเศษใหม่นี่เอ็ม นี่จะเป็นเสา โล่งจอดรถจอดได้หนึ่งคันสองคันว่าไป แล้วผ้ายางขึ้นไปเบิ่งครับว่าเถียงนาเขาเป็นไง มันได้สามขั้นนะเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ปืดนี่ ตอนนี้ก็จะเห็นสภาพร่องรอยการอยู่อาศัยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเริ่มไถหุดหน้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นย่อมสวนยางชุดหนึ่งทั้งรางนะครับเด้อ กะความโตของมันก็สิประมาณนี้ละครับ สูงละ อันนี้ประมาณ3 เมตรได้ครับนี่ เห็นมาก็ได้ ปื้อเป็นตะนอนหน้าดีว่าพี่น้องคันเขียวเขาเขียวงามนี่โอ้ยสุดยอดได้ครับนี่ ได้การ เนี่ยส่วนห้องนอนครับห้องนอนประมาณนี้ละ อันนี้ สงสัยแม่ก็พอแล้วมาอยู่ละ ล็อกไว้อย่างดีไปเด้ มีลูกกุญแจพุ่นแล้ว ธรรมดาที่ไหน มันคือเถียงนานะครับเถียงนาที่ไม่น้อย แต่ก็ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยจริง ในการมีสองห้องครับเอาแบ่งออกเป็นสองห้องก็คือ ห้องซ้ายห้องขวาหันหน้าไปทิศตะวันออกเท่านั้นครับ ทิศตะวันตกหันหลังนะครับเด้อ แล้วก็มีช่องลม รับลมนะครับ ผ่านไปผ่านมาตรงนี้มันจะเฮ็ดให้เฮาเย็น เย็นเบิดมือได้ครับนี่เพราะว่ารับ น้ำมันสิคายโตขึ้นมาปึ๊บ บัดนี้ลมมันก็สิตีเข้ามาครับ มันก็สิเย็น เย็นเบิดมือครับ นี่คือออกแบบเพื่อให้ความเย็นนะครับ เอาทางลม เอาทางแดด นะครับ อันนี้เป็นอีกห้องหนึง อันนี้ยังไม่ทันได้ใส่กระจกหน้าต่าง ผ้าชมมันครับ อันนี้มาจากไม้ดิบๆที่เฮามีเลยบ่ได้คัดได้เก่าทุกสิ่งเอาแบบ สัจจะวัสดุนะ นี่ครับ อันนี้ส่วนพื้นนี่สิเป็นไม้อัด ไม้อัดโรงงาน เพราะว่าเพิ่นขนมานะก็เลยเอามาตีใส่ หน้าตรงหน้าต่างของเก่าไม้เก่าทั้งหมด อ้าวสังเกตดูครับอันนี้มีรัชกาลที่5ที่ผมเคารพอยู่ องค์หนึ่งนะครับคือ บ่ได้แกะออกจากเทือตั้งแต่ผมอยู่บ้านผู้เดียวพุ่นละสมัยเป็นบ่าวแว้งครับ นี่ยังติดไว้เป็นสติกเกอร์ที่คงทนมาก สาธุ ต้นบรรยากาศทงไฮ่ทงนาก็สิประมาณนี้แหละครับ สระป่าหนองป่าแท่งน้ำจุดนี้ก็จะเป็นจุดนั่งพักผ่อนหย่อนใจ มีความสุขกันไปครับผมต้นพะยุงนี่ปลูกไว้ตั้งแต่ น่าจะได้2 ปี 2 ปีแล้วมั้งครับที่ปลูกไว้นะ เริ่มคุ้มหลังคาพอดีความเย็นมันก็สิเย็นสบาย นะครับ จริงๆปลูกไว้2 ต้นต้นนี้ต้นหนึ่งซึ่งมันบ่ยั่งเนาะมันตายว่ามันแรงหนัก ต้นใดที่คงทนก็คือต้นนั้นคงมีความแข็งแกร่ง อยู่ได้ก็คือต้นพะยุงต้นนี้ละสุดยอดมากเลยมันครับ โอ้ดีแห้งเด้อมัน เนี่ยมันเป็นลมเงาครับเป็นลมเงาลมเย็นถึงแม้จะเป็นทิศตะวันตกขันตราบใดที่เฮามีต้นไม้ และบ่อน้ำ ความเย็นมันก็สิมาคือเก่าครับมันบ่ได้ยากเลยหลักการเฮาก็เอาทิศทางแดดลมเนาะเป็นที่ตั้งนะครับ ในการออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างก็สิแล้งหน่อยนึงน้ำบ่ทันได้สูบลงสระเนาะ ก็คือเฮาปั่นเขาแท่งอยู่แล้วบัดนี้ก็มีการปล่อยน้ำไปใส่สวนยางข้างบน สังเกตว่าสระก็สิแห้งน้อยนึง ไม้ก็เอาขึ้นมาจากสระนี่แล้วครับนี่ แช่ไว้2 ปีพุ่นนะจมตมเบิดเลยคนเอาขึ้นนี่โอ้คักเติบอยู่ การเอาไม้ขึ้นจากน้ำนี่สุดยอดเลยครับบ่ได้มัดไว้ ผู้ใดน้อยย่างอยู่ทางพุ่น ย่างหาเก็บบักม่วงเด้เพิ่นปลูกอยู่ทางหน้าทองคำเพิ่นน่ะ ได้กินหมดทุกหม่องครับปลูกหยังก็ได้กินหมดทุกหม่องครับ ก็ลองมึงเด้อครับผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทำก็มันก็ต้องอาศัยระยะเวลาเพราะว่าพวกผมเฮ็ดนี่ก็สิประมาณเข้าปีที่3ที่4ล่ะ เต็มที่กันล่ะ มันก็ออกดอกออกผลท่านตาเห็นนะครับบ่ต้องได้รอว่าเจ้าของเงินเฒ่าดอก เฮ็ดได้เลยนะครับเด้อ เสาที่เหลือ เสาปูนที่เหลือเสาไม้ที่เหลือก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อสิได้เฮ็ดหยังไดมันก็มีประโยชน์ก็หลายอย่างอยู่ครับนี่ เสาไม้ดีๆอยู่เลย เสาปูนโอ้ อันนี้เป็นชุดต้นสักที่ปลูกไว้น่าจะ4 ปีแล้ว สูงเติบครับสูงเติบ ให้ห่มให้เงาเป็นถนนเส้นสายหลักเขาหน้าครับ ต้นสะดงสะเดา สะเดาต้นมะม่วงต้นกล้วยพ่อเหลืออยู่ต้นกล้วย อันนี้ลูกซอดนะครับอันนี้ก็ เป็นพะยุงแล่นขึ้นไป จังได้มาเป็นยูคาลิตัส <laughs> ต้นนี้ทนนี่ดีครับนี่ต้นน้อยๆนี่เอ๊ะแปลกๆมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบ่นี่ ไผปลูกเนาะหน้าทงหน่อยกับบ่หน่อยเลยครับก็ พอได้อยู่นะอยู่กินอยู่ถ้ำจริงๆก็ แต่เฮาบ่คาดหวังเงินทองกองแก้วหรือมีการร่ำ เรียนลูกเต้าเฮาก็สามารถนอนอยู่ สำบายอยู่นาก็ได้เลยครับ ส่วนมากคนสิเริ่มถามว่าสวนยางผมเป็นจั่งใด ก็บ่ได้รีวิวจักเทื่อ บักม่วงกระดกขนาดครับ มันต้นไม้งามๆตาหักตาหักพอดีเลย แก้วขมิ้นสวยๆ เนี่ยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเดี๋ยว พาไปเบิ่ง อันนี้ต้นซักนี่ก็ปลูกเพิ่มครับปลูกเพิ่มหลายต้นเติบอยู่กะเหลืออยู่บ่กี่ต้น มันจะเป็นแถวตายอยู่ประมาณ2ต้น ส่วนกอบงกะ โอ้อัปเดตมาปีนี้ก็คือตายไปแล้วครับคิดมันหล่นผู้เฒ่าว่าผู้เฒ่าโบราณว่า คิดมันหล่นเต็มพื้นนี่คือมันตายเบิดเหงาเบิดก่อครับ ส่วนสาด้านเทิง ก็ น้ำแห้งนะครับน้ำแห้งน้ำแห้งน้ำแห้งตามฤดูกาลเนาะ ส่วนสวนยาง เป็นจังไดดีครับ นี่แหละตามที่เห็นนะครับ พวกนี้ปลูกซ่อมทั้งหมดเลย แถวนี้ปลูกซ่อมหมดเลยครับ เอา1,600มาใส่ ปลูกซ่อมปลูกซ่อม ส่วนตัวที่ต้นมันสูงๆนี่คือพันธุ์ RI ที่3904ที่มันเหลืออยู่ส่วนหน่อย บ่ค่อยทนทานปานใดครับก็อยู่ในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเฮามีน้ำดีจักหน่อยในช่วงต้นปี 2-3 ปีแรกมันก็สิโอเคกว่านี้ นะครับจุ่มทั้งเทิงนี่คือใหญ่อยู่นี่มันอยู่เป็นจุ่มเด้ สังเกตว่าเป็นน้ำหินน้ำดินน้ำนี่จุ่มนี่ใหญ่ ต้นนี่สิใหญ่ แต่เบิ่งนี่บางที่ก็ตายเบิดตายเบิดแถบเลยครับตายแบบเกินครึ่งอ่ะส่วนมากตายเกินครึ่ง ก็นี่แหละครับความเป็นเกษตรกรว่ามีหยัง มาการันตีได้ว่าเฮาสิประสบผลสำเร็จหรือบ่ประสบผลสำเร็จ คันบ่ได้มีการทดลองหรือเฮ็ดเบิง ก็บ่มีวันรู้ครับเพราะว่าพื้นที่ในการปลูกของแต่ละคนบ่คือกันจักหม่องนะครับเด้อ บ่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นโคกขี้หินเนี่ยเห็นบ่อย่างที่เห็นนี่ครับ คือน้ำมันสิดูดซึมเร็ว แล้วมันก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาเนี่ย รากบ่สามารถหากินน้ำได้ ส่วนต้นใหญ่ก็ใหญ่อีหลีครับใหญ่อีหลีสูงอีหลี นี่ครับ ส่วนที่ปลูกใหม่นี่ผมเอา1,600มาใส่แทน ที่3904นี่ครับเกิดความต่อเนื่องเฮากะมาบำรุงรักษามันด้วยกัน ต่อน้ำต่อปั๊มนี่แหละครับ บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นก็แล้วแต่ขอให้นาเฮามีน้ำครับ น้ำเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด ในชีวิตของมนุษย์และ ธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับก็คือถ้าบ่มีน้ำนี่เกิดขึ้นบ่ได้ทุกอย่างจะบ่มีเลย ต้นมะม่วง21ต้นของเฮาอ้อมสระตั้งแต่สมัยถุงหิวยางอ้อมนะครับจนเหือแตกเหือล้านทุกวันนี้เก็บกินอย่างเดียว แทบบ่ได้เฮ็ดหยังมันเลยปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ครับนี่ เก็บกินอย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นไผ่ลืมแรง เห็นไหมครับมันหลายชนิดเด้จุ่มอยู่สระเดียวสมัยตะกี้ผมขุดสระเดียวเนาะ ไผ่ลืมแรงยังเหลืออยู่ ชมสวนยางครับสวนยางคือเก่า เท่าที่เห็นเด้ออัปเดตนี่ครับนี่ ส่วนต้นไต้นี่แสง มันไอ้คือมันใหญ่ดีอยู่เด้ต้นไต้ อันนี้กุ้มเทิงนะครับนั่น นี่เทคนิคส่วนตัว เทคนิคส่วนตัว <laughs> ดึงจ้องใส่กันไว้ครับมันโค้งไงต้นมันโค้งลมมันมาแห้งมาที่นี่ มันสิล่มแล้วครับดึงไว้ จริงๆมันต้องค้ำเนาะ นี่ครับบริเวณขี้หินมันก็สิบ่เหลือเพราะว่ามันแห้งแล้งอีหลีครับ แห้งแล้งแห้งแล้งโอ้ยอันนี้ก็อยู่น้ำเขาได้นะต้นเป็นตาย่างบ่ย่างต้นบ่เป็นตาย่างก็ย่างนี่ครับนี่ รายการ ว่ากันไป ต้นใหญ่ก็ใหญ่ครับ ใหญ่ก็มู ต้นน้อยก็น้อยครับ มันตายครับส่วนมากมันตายครับ ต้นเหลือก็ใครว่ายั่ง ต้นบ่ยั่งก็คือตาย ลองมาครับด้วยหัวใจเกษตรกรของเกษตรกรผู้เจริญก็คือกัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ทุกคนครับมีแรงผลักดันในการเฮ็ด บ่ว่าจะเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็คือได้ลงมือเฮ็ดอย่างหน่อยมันก็ต้องประสบผลสำเร็จสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ลงมือเฮ็ดมีแต่เว้า แล้วบ่กระทำครับทุกสิ่งทุกอย่างบ่เกิดแน่นอน ถ้าเฮาขยันมื้อใดก็มีกินบ่อดตายครับ ขยัน อย่างเดียวไม่พอต้องหาความรู้เพิ่ม นั่นจะเป็นความรู้ด้านเกษตรหรือเป็นความรู้ด้านปุ๋ยด้านน้ำด้านดิน ทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญคล้องจองกันไปหมดครับ จะ ศึกษาอย่าไปเชื่อคำคนนะครับคำคนบอกว่าเฮ็ดได้อันนี้เฮ็ดได้อันนี้เฮ็ดบ่ได้อันนี้เฮ็ดได้ถ้าเฮาศึกษาแล้วเฮาเฮ็ดมีแต่ได้กับได้ครับ บอกตามตรงเลยมีแต่ได้กับได้ลงมือทำคิดทำอ่านเขียนศึกษาครับ ได้แน่นอนไม่มีผิดหวังนะครับเกษตรกรผู้เจริญลองทดสอบผิดถูกมาหมดละ ก็ถือว่าชีวิตผ่านมาได้โดยดีระยะ 4-5 ปีมีผลผลิตแทบทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าสีแรงสีทนหนาวทนแดดทนฝนทุกสิ่งทุกอย่างน้ำท่วมทุกภัยมีหมดให้เห็นทุกรูปแบบแต่ไปได้ครับมันผ่านของมันไปได้ครับ ไม่ต้องท้อแท้ได้ครับสู้สู้ครับเกษตรกรผู้เจริญทุกท่านขอให้สู้ๆเพื่อความฝันของทุกท่าน จงเป็นจริงและสำเร็จครับแทบจะใหญ่คักแล้วแหละเกือบใหญ่สุดละ นี่ครับนี่คือต้นที่มันใหญ่ๆเนาะ ปื๊ด เอาบ่ต่ำกว่า4 เมตรอะ เนี่ยเกือบสะพานลอยล่ะ โอ้โหเนี่ยอยากให้มันใหญ่สิเบิดนะถ้ามันใหญ่สิเบิดเนี่ยโอ้โหบ่ต้องห่วงแล้วครับอีก 2-3 ปีก็ได้กรีดครับ ปึ๊บอันนี้อัปเดตเถียงนาหลังเก่านะครับบ่เหลือแล้ว มันกะผุพังไปตามกาลเวลาซึ่งบ่มีการบำรุงรักษาบ่มีคนอยู่ดูแลนะครับมันก็จะออกมาสภาพนี้แหละ สระปลาน้องนี่จะเคยงามมันก็จะแห้งแล้งนี่คือฤดูกาลของมันครับต้องทำใจ นี่คือเรื่องของธรรมชาติล้วนๆ ธรรมชาติล้วนๆครับ อะไรที่เกิดจากธรรมชาติมันก็จะเป็นประมาณนี้ คนปรุงแต่งคือการขุดเจาะ แต่สภาพเถียงนาหลังเก่านี่แหละครับเป็นอย่างที่เห็น ก็ไม่ค่อยคุ้มสำหรับการลงแรงลงถ้ำสักเท่าไหร่นักเพราะว่า ทำเหนื่อยมากแต่อยู่ได้แค่ไม่กี่ปี เฮาก็เลยเฮ็ดแบบ คงทนถาวรเป็นหลังไม้ไปเลยครับต้นพะยูง3 ต้นกันนี่กอดกันอยู่ดีขนาด มะขามป้อม นะครับ มันสิแรงปานนั้นก็ยังอยู่ได้ครับ อันนี้คือกอไผ่ลืมแล้งของผมทั้งหมดเลย ไผ่ลืมแล้งได้กินทุกปี ต้มไปแล้วบางคนก็สิมองว่ามันเป็นสีแดงๆอยู่ปลายยอดโค่นยอด ถามว่ากินได้บ่กินได้นะครับไม่ได้เสียนะครับไม่ได้บูดได้เสียนะครับมันเป็นสีสันของหน่อไม้ไผ่ลืมแล้งนะครับ บางคนบ่รู้ก็คือบ่รู้เนาะ นี่ครับสวนของมันก็จะเกิดอันนี้ก็หน้าแล้งนะครับถ่ายเบื้องหน้าแล้งคักๆเลย เนี่ยเป็นจังซี่แหละ ต้องยอมรับสภาพหน้าแล้งให้ได้ครับนี่เห็นไหม ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเด้อแต่ว่าเราต้องอดทนทำได้ ระบบน้ำตรงนี้ นี่ครับระบบน้ำมันก็ตรงนี้ เชียงหน้าหลังเก่านี่ครับเป็นอย่างนี้แหละครับ สภาพเป็นอย่างที่เห็น นี่ระบบน้ำมันก็ก่อให้เกิดกำเนิดน้ำขึ้นมาไหมไม่เป็นไรเราสู้กันด้วยแบบ การศึกษา หาทางหาวิธีครับ สู้ต่อไปนะครับเด้อ เกษตรกรผู้เจริญนะครับขอฝากนำเสนอคลิปนี้ให้พี่น้องกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นสมาชิกกดไลค์หลายๆถูกใจหลายๆให้ผมเด้อตอนนี้ฮอด 4,000 คนแล้วในการติดตามเพจนะครับขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่ให้ค่อยให้การสนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะครับเด้อมีคลิปใดกะ พ่อพัฒนาได้หรือ มีหยังเป็นข้อตำหนิติเตียนกะระบุคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อรบกวนหลายๆครับ ยิ่งชมมากยิ่งติมากก็ยิ่งมีข้อคิดให้ทำมากนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่พิมพ์บอกโพสต์บอกนั่นบอกนี่ทุกอย่างครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ